นำเสนอโดย Man City Fan Thailand ของฟรี หรือสนใจเซ็นฟรี เกเรโรจากดอร์ทมุนด์เสริมแบ็กซ้าย เดลิเมลสื่ออังกฤษรายงานว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้พิจารณาคว้าตัวราฟาเอลเกเรโรแบ็กซ้ายของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ร่วมทีมแบบไม่มีค่าตัวในช่วงซัมเมอร์นี้ แข่งทีมชาติโปรตุเกสเตรียมแยกทางกับเสือเหลืองหลังหมดสัญญาในวันที่ 30 มิถุนายนนี้ โดยทางเซบาสเตียนเคลผู้อำนวยการการกีฬาของสโมสรยืนยันถึงเรื่องนี้หลังพยายามเจรจาสัญญาฉบับใหม่แต่นักเตะปฏิเสธเนื่องจากต้องการความท้าทายใหม่ๆก่อนหน้านี้มีรายงานว่าทางไบเยิร์นมิวนิกพร้อมที่จะเจรจาแต่เรื่องนี้ล่าช้าออกไปเนื่องจากเสือใต้เพิ่งเปลี่ยนบอร์ดบริหารใหม่ซึ่งรวมถึงทีมเจรจาซื้อขายนักเตะทำให้ต้องรอทีมงานชุดใหม่เข้ามาสานงานต่อล่าสุดสื่อแดนผู้ดีเผยว่าทางเรือใบสีฟ้าเตรียมเดินหน้าทาบทามเกเรโรร่วมทีมโดยทีมกำลังมองหานักเตะในตำแหน่งแบ็กซ้ายอยู่พอดีเป๊ป กูดิโอลาปล่อยเจ้าคันเซโลให้กับบาเยิร์นมิวนิกยืมตัวใช้งานในช่วงตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมาถึงแม้ทีมดังจากเยอรมันจะไม่ใช้ออปชั่นซื้อขาดแต่คาดว่าสุดท้ายนักเตะจะโดนปล่อยตัวออกจากทีมอยู่ดีที่ผ่านมาทีมเรือใบขยับมานูเอล อาคันจีกับนาธานอาเก้ไปทำหน้าที่แม้จะทำได้ดีแต่นายใหญ่ชาวสเปนต้องการนักเตะที่เล่นในตำแหน่งที่เป็นธรรมชาติมากกว่าเราก็มารอดูกันนะครับว่าราฟาเอล เกเรโรจะเป็นเป้าหมายของเรือจริงหรือไม่หมั่นหน้าไม่ไหวโกเซ่นมั่นใจงูมีดีพอจมเรือชิวแชมป์ UCL โรบินโกเซ่นตัวริมเส้นของอินเตอร์มิลานยืนยันว่าพวกเขามีดีพอที่จะเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ในนัดชิงชนะเลิศเพื่อคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปได้ มันคือความฝันเพราะนัดชิงชนะเลิศของแชมเปี้ยนลีกคือเกมใหญ่ที่สุดในระดับสโมสรพวกเราทุกคนต่างก็ภาคภูมิใจแต่เราก็ตระหนักว่าเราคว้าโอกาสนี้มาได้ด้วยผลงานในสนามเราต้องไปเพื่อคว้าชัยชนะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ในโลกของฟุตบอลเราคู่ควรกับตำแหน่งในนัดชิง เรารู้ว่าจะต้องเผชิญความยากลำบากแต่เรามีดีพอที่จะเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้อย่างแน่นอน เรียกว่าก็มั่นใจไม่เบาเลยนะโกเซ่นยังไงวันเสาร์นี้เรามาดูกัน งานนี้พี่ขอ เลาตูโลรับชอบสไตล์ของซิตี้เป็นอย่างมากแต่อินเตอร์มิลานขอแชมป์ UCL เลาตูโลมาติเนสกองหน้าชาวอาร์เจนตินาได้ออกมายอมรับว่าเขาเองนั้นชื่นชอบสไตล์การเล่นของแมนเชสเตอร์ซิตี้คู่แข่งในนัดชิงศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมากๆพร้อมยกให้เป็นทีมที่ดีที่สุดในโลก แต่จะขอพาอินเตอร์มิลานคว้าแชมป์รายการนี้ให้สำเร็จ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าพวกเขาเป็นหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในโลกพวกเขาเล่นฟุตบอลในสไตล์ที่ผมชอบมากๆและพวกเขาจะเป็นคู่ต่อสู้ที่ยากมากๆเช่นกันในการเผชิญหน้า แต่เราเผชิญหน้ากับทีมที่ยากมากๆในรอบแบ่งกลุ่มและรอบน็อกเอาท์และเราทำได้ดีมาก เราควรพยายามให้ถึงที่สุดและสนุกไปกับมันเพราะการเล่นในนัดชิงแชมเปี้ยนลีกไม่ใช่สิ่งที่คุณทำได้ในทุกวัน มันจะเป็นความฝันที่เป็นจริงสำหรับพวกเราทุกคนดังนั้นที่เหลือขึ้นอยู่กับสิ่งที่ต้องทำคือทำงานหนักและเล่นให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ และหวังว่าทีมที่ดีที่สุดจะชนะและเราจะได้ชูถ้วยรางวัลนี้เมื่อจบการแข่งขัน ก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะของอินเตอร์ที่ออกมาแสดงความมั่นใจว่าพวกเขาจะพาอินเตอร์มิลานคว้าแชมป์ UCL จากเราไป ปารีสหวังซิวแบร์นาโด PSG เตรียมยื่นข้อเสนอซื้อตัวแบร์นาโดซิลวาในไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า ปารีสแซงต์แชร์กแมงเตรียมยื่นข้อเสนอในการซื้อตัวแบร์นาโดซิลวาให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้พิจารณาในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้หลังจากที่ได้เจรจาและยื่นข้อเสนอค่าเหนื่อยผ่านทางจอร์จเมนเดสเอเย่นของแบร์นาโดแล้วตามรายงานของฟุตเมอร์คาโต มารอดูกันนะครับว่าการเจรจานี้จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ สาลิกาดงอกหัก นิวคาสเซิลต้องผิดหวังอีกครั้ง เมื่อฟิลิปขออยู่สู่ต่อกับเรือ The Telegraph สื่อดังของอังกฤษ รายงานว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดวางตัวคาวินฟิลิปเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพแดนกลางในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ และเชื่อว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้พร้อมรับฟังข้อเสนอที่น่าพอใจ อย่างไรก็ตามคำตอบจากฟิลิปคือไม่ต้องการอำลาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงซัมเมอร์นี้ เพราะไม่อยากยอมแพ้หลังจากปีแรกที่ไม่น่าประทับใจในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมแม้ต้นสังกัดคว้าไปแล้ว2แชมป์ทั้งพรีเมียร์ลีกและ FA คัพและยังมีลุ้นแชมป์ที่ 3 ยังยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ฟิลิปได้ลงเล่นตัวจริงในเกมพรีเมียร์ลีกเพียง 2 เกมเท่านั้น จากการลงเล่นไป 23 เกมรวมทุกรายการ ซึ่งเป็นการลงในฐานะตัวสำรองถึง 16 เกม ไม่สามารถสอดแทรกอยู่ในทีมตัวจริงของเป๊ป กูดิโอลาได้ ทั้งนี้กองกลางวัย 27 ปีย้ายจากลีดยูไนเต็ดมาร่วมทีมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้ว ด้วยค่าตัวมหาศาลถึง 42 ล้านปอนด์แต่ยังไม่สามารถพิสูจน์ตัวเองได้ เรียกว่าหมายังไม่คุ้มค่าเหนื่อยก็ยังไปไหนไม่ได้นะฟิลิป หวังว่าฤดูกาลหน้านายคงจะเค้นฟอร์มเก่งออกมาช่วยเรือใบสีฟ้าของพวกเราเดินหน้าคว้าชัยต่อไป แฟนๆคิดเห็นอย่างไรกับข่าวที่เรานำมาเสนอนี้ คอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใคร หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe และก็กดกระดิ่งไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ และที่สำคัญหนึ่งการแชร์ของท่าน คือกำลังใจอันมีค่าสำหรับทีมงานช่องแมนซิตี้แฟนไทยแลนด์ได้เดินหน้าทำคลิปดีๆ ต่อไปนะครับ ยังไงก็ขอกราบงามๆสักล้านครั้งล่วงหน้าสำหรับการแชร์นะครับ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือพวกเดียวกัน